อาจารย์แล้วเตะบอลโอ้เตะตะกร้อเอาละบ่เอาเลยครับมื้อนี้ก็สิมาหัด Vlog เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The แฉก The แบกของแท้นะครับผมชื่อรายการเฮาอีหยังดีล่ะเธอของข้าเจ้าเซียนหลังวิถีชีวิตแบบมาลายยายอยากของเราก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบมาลามจามจ่ายอันนี้จะเป็น EP แรกนะครับเป็น EP ที่เราทดลองถ่ายดูว่าของเราจะเป็นยังไงก็วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์โอ้จะเป็นบ่ยากกูเขินนะวะ ทำไมกูรู้สึกตึงๆอย่างนี้ตอนอยู่หลังกล้องแม่งไม่รู้สึกอย่างนี้วะแล้วพอมาพูดภาษาอีสานหน้ากล้องไม่เหมือนกันกับพูดแบบมันเราคุยกันมันแตกต่างอยู่ในทั้งเถื่อกันเลยคือวันนี้นะครับเราจะทำเมนู ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเมนูอะไรแต่ถ้าใครเป็นแบบนักดื่มก็จะเคยเห็นเป็นเมนูกับแกล้มที่อร่อยมากๆนะครับส่วนตัวผมเรียกไก่ผัดพริกกระเทียมมันจะอร่อยมากเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไงน่ากินขนาดไหนกินก็ขอเจ้าฮ้อนๆนี่แซ่บขนาด ก่อนอื่นเราต้องหาไก่ก่อนนะครับ เอาอะไรอันนี้เนาะ ไก่หั่นชิ้นครึ่งกิโล108 บาท พอแล้วมั้งแค่นี้เนาะ วัตถุดิบอันต่อไปมันลดราคาไปเหลือ10 บาทเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เขาดอกครับโลตัสแต่ว่าเขาก็บอกให้เขาเพราะว่าเพื่อวันหนึ่งเขาจะแบบสิเห็นใจเขามาสนับสนุนเขาอย่างประมาณนี้ ไก่หั่นชิ้น59 บาทพริกกระเทียม10 บาทรวมเป็น69 บาทมื้อนี้ไม่แพงนะครับย่อมเยาใช้ชีวิตในเมืองแบบสบายๆหุงข้าวกิน
เฮ็ดหยังอยู่คะ
ล้างไก่คือซื้อไก่มาแล้วก็ต้องล้างก่อนบ่รู้ว่าบ้านใดเป็นจั่งใดแต่ว่าบ้านนี้ล้างเบิดทุกอย่างครับล้างทั้งไก่ทั้งหมูเพื่อความสะอาด นี่นะครับ เราจะใส่หมดนี่เลย มันยังแซ่บ10 บาทใส่ให้หมดเขาสิทุบหยาบๆกระเทียมนี่ทุบหยาบไปเลยกินมันสิหอมคือหยังเนี่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมากูสิบ่คือเชฟกระทะฮ้างบ่บัดทีนี้พริกเขาก็ซอยหยาบไปเลยหั่นหยาบเลยนี่หั่นเขียงง่ายๆเลยครับบ่ต้องเฮ็ดยาก เฮ็ดกับข้าวอย่าไปเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายๆอดีตผมบ่เคยเป็นเชฟหรอกครับตั้งไฟปุ๊บผัดได้เลยใส่น้ำมันปั๊บบ่ต้องใส่หลายนะครับมันสิมันมีมันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วน้ำมันมันออกมาแม่นบ่คะ
หนังไก่นะแม่ นใส่ปั๊บนี่เขาก็ผัดกระเทียมเลย ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่พริกหน่อยนะครับและที่สำคัญก็กระเทียมนะครับพอให้มันหอมเมนูง่ายๆแบบกินบ้านๆเมนูขี้เหล้าว่าง่ายๆซะแต่ถ้าบ้านไผมีโคกอะตำเอาก็ได้คือกันถ้าจะเอาแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนี่กระเทียมบ่ต้องแกะเปลือกเลยตำคาเปลือกเลยอันนั้นแห้งแซ่บแต่ว่ามันติดแขวแต่ว่ามันสิจะติดแขวจักหน่อย เจียวให้มันหอมครับกระเทียมเริ่มหอมแล้วเจี๊ยบกระทะฮ้างบ่เคยเฮ็ดเมนูนี่เด้อเท่าที่ไปเบิ่งเล่าอ่ะพอกระเทียมเริ่มหอมเฮาก็ก่อนมันสิไหม้เนาะใส่ไก่ลงไปครับ
โอ้
ไฟแห้งเขากับพรลงครับ บางอย่างอยากโซ่ไฟลุกบึ้มๆมาสิดอก ก่อนนะก่อนนะน้ำมันหอยก่อนเลยแล้วก็น้ำปลาเทพรสบ่เคยใส่ยี่ห้ออื่นเลยครับผมผงชูรส เอาแต่สีใส่ใส่เลยส่วนตัวผมจะชอบใส่น้ำผมใส่น้ำให้มันขลุกขลิกนิดนึงถ้าผู้ใดมักแบบหวานๆนัวๆก็เติมน้ำตาลได้เติมน้ำสักหน่อยครับ เติมน้ำนิดนึงแล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้จนกว่าไก่มันจะสุก เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับหน้าตาของมันก็จะมีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยไปลองชิมดูขอแบบชิ้นใหญ่ๆตักน้ำราดนี่ครับราด อ๋อลืมเป่าพี่น้องเลย แต่บางอย่างลืมเป่า
รสชาติเป็นจั่งใดคะ
นัวมากกินก็ข้าวเจ้าฮ้อนๆเลยสุดยอดข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวนี่จ้ำโอเคครับยังไงล่ะฝากวิดีโอ vlog ของผมไว้นะครับเพิ่งหัดเฮ็ด vlog เทื่อแรกกะมีประมาณแน่เกอะเขินแน่จังหน่อยเว้าผิดๆถูกๆมักบ่มักผิดพลาดประการใดกะคอมเมนต์มาบอกกันนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะอยากให้เพิ่มเติมอิหยังจังใดนู่นนี่นั่นกะคอมเมนต์มาคุยกันครับอยากคุยกับทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกับเมนูนี้นะครับไก่ผัดพริกกระเทียม สุดยอด